สิ่งที่น่าน่าติดตามนะครับ
การนำเสนอของกลุ่มที่หนึ่งวันสุดท้าย
นะเพราะว่า เด็กเด็กในในยุคใหม่เนี่ยส่วนมากเขาจะมีสัญลักษณ์อะไรแปลกๆนะครับก็ก็ดีนะครับก็สนใจนะครับอ่าแล้วก็ กระบวนการทำงานของของในภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นที่ประทับใจนะครับว่าเด็กเขาช่วยกันนะครับอันนี้ดีถ้าเป็นถ้าภาพอย่างนี้เลยไปถึงวัยที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาทำงานอย่างนี้นะผมว่าประเทศชาติเจริญนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับนำไปจัดพัฒนาผู้เรียน ในความรับผิดชอบอย่างไรในกลุ่มก็ สรุปว่าควรทุกอย่างนะครับควรจะสอดแทรกนะครับ ใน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 กระบวนการเรียนการสอนนะครับสอดแทรกเช่นความรับผิดชอบในการ ทำอาหารนะครับหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเก็บจานเก็บอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ประมาณตนนะครับนะทำอะไรให้พอดีไม่ให้เหลือประมาณตนเองนะแล้วก็มีกิจกรรม ตรวจสอบรายการอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการทำบัญชีครัวเรือนอะไรต่างๆซึ่งจะฝากทำให้เด็กได้มีลักษณะนิสัยนะครับเกี่ยวกับการบันทึกนะครับเกี่ยวกับบันทึกอันนี้คือหมายความว่าจะนำไปสอดแทรกนะครับไปสอดแทรกทั้งทั้งสามอย่างนะครับ ทีนี้หลักการที่ใช้นะครับ ดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นการ